เฮ้ทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นั่นก็คือเรื่องของคำวิจารณ์ นั่นเอง แต่ไม่ต้องกังวลไปนะเพราะเราจะมาเรียนรู้วิธีจัดการกับมันอย่างสร้างสรรค์ไปด้วยกัน คำวิจารณ์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนเหรียญสองด้านมีทั้งด้านที่ดีและไม่ดีด้านที่ดีคือมัน ช่วยให้เราเห็นจุดที่เราอาจจะมองข้ามไปและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้แต่ด้านที่ไม่ดีก็คือมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแย่เสียใจหรือท้อแท้ได้เหมือนกัน สิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อได้รับคำวิจารณ์ก็คือ จัดการกับความรู้สึกตัวเอง ก่อนเลยอย่าเพิ่งรีบตอบโต้หรือปฏิเสธ เพราะตอนนั้นเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับฟังอย่างมีเหตุผล ลองหายใจลึกๆทำใจให้สงบแล้ว ถามตัวเองว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้คำวิจารณ์นี้มันกระทบกับอะไรในตัวเรา เมื่อเราเข้าใจความรู้สึกตัวเองแล้ว เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้ดีขึ้น หลังจากที่จัดการกับความรู้สึกตัวเองได้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ วิเคราะห์คำวิจารณ์ ยังมีเหตุผลลองพิจารณาดูว่าคำวิจารณ์นั้นมีประโยชน์ หรือไม่เป็นความจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าคำวิจารณ์นั้นมีประโยชน์และเป็นความจริง ก็ให้ยอมรับและนำไปปรับปรุงแก้ไข แต่ถ้ามันไม่เป็นความจริงหรือเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจมากนัก ปล่อยผ่านไปได้เลย สุดท้ายเมื่อเราวิเคราะห์คำวิจารณ์แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะตอบสนอง ต่อคำวิจารณ์นั้นอย่างสร้างสรรค์ ถ้าเป็นคำวิจารณ์ที่มีประโยชน์ก็ให้ขอบคุณผู้ที่วิจารณ์และบอกว่า เราจะนำไปปรับปรุง แต่ถ้าเป็นคำวิจารณ์ที่ไม่เป็นความจริง หรือเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวก็ให้ตอบกลับอย่างสุภาพ และอธิบายเหตุผลของเราอย่างชัดเจนที่สำคัญคืออย่าใช้อารมณ์ และอย่าทะเลาะวิวาท จำไว้ว่าคำวิจารณ์เป็นเพียงข้อมูลอย่างหนึ่ง เท่านั้นเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์เหล่านั้นแล้วเจอกันใหม่นะทุกคน